เผยคลิปใบเฟิร์นพูดถึงนายณภัทรยกให้เป็นคนรู้ใจที่สุดในชีวิต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เป็นความสุขให้แฟนๆช่วงท้ายปีสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม นายณภัทรกับนางเอกสาวคู่จิ้น ใบเฟิร์นพิมชนก หลังจากหนุ่มกรรชัยได้หลุดปากว่า ตอนนี้คู่นายใบเฟิร์นนั้นเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้ว หลังจากที่หนุ่มกรรชัยเผยสถานะออกไปนั้น ทางนายณภัทรออกมาประกาศสิ้นสุดทางเพื่อน กับใบเฟิร์นพิมชนก ก้าวข้ามเส้นสู่ความสัมพันธ์แบบผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่ง โดยนายณภัทรเปิดใจว่า ผมอยากให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตผมไปเรื่อยๆ ผมชอบเขา ผมให้เขารู้แล้วว่าผมข้ามเส้นความเป็นเพื่อนเขาไปแล้วครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เขา ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย และหากย้อนคลิปน่ารักน่ารักจากช่อง YouTube ของมาร์ชจุฑาวุฒิเพื่อนสนิทอีกคนของสาวใบเฟิร์น ซึ่งในคลิปดังกล่าวมีการพูดถึงนายณภัทรด้วย ซึ่งในระหว่างที่มาร์ชกับใบเฟิร์นกำลังเตรียมผักทำคะน้าหมูกรอบ มาร์ชก็แทนตัวเองว่าเป็นนายณภัทรพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่า ใบเฟิร์นขอคะน้าหน่อย ทำเอาใบเฟิร์นหัวเราะเสียงดังแล้วบอกว่า ถ้าเกิดเป็นนายณภัทรนายจะไม่ใช้ นายจะลุกขึ้นมาหยิบไปเอง โดยที่ไม่ต้องบอกให้ใบทำอะไรเลย และเมื่อถึงช่วงตอบคำถามแฟนๆที่ถามว่า ประทับใจอะไรในกันและกัน ใบเฟิร์นบอกว่า มาร์ชเป็นคนรู้ใจของใบ แต่งานนี้เจอผู้จัดการส่วนตัวแซวกลับว่า ของน้องนายก็พูดแบบนี้นะ ทำเอาใบเฟิร์นถึงกับนิ่งไปเลย ก่อนจะหันไปบอกว่า น้องนายคือสูงสุดแล้วในชีวิต อันนี้คือคนรู้ใจทั่วไป